ครับขออนุญาตเรียนไปยังท่าน ผู้จัดการ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ ผู้อำนวยการกลุ่มงาน พนักงานอำเภอและก็เครือข่ายโอท็อปจังหวัดพัทลุง พี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการโอท็อป ทั้งจากจังหวัดพัทลุงและก็ จากจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ ของดีพัทลุงสัญจร ครั้งที่ 7 ปี 3 นะครับณเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชวันนี้ครับแล้วก็เรียนไปยังท่าน ผู้มีเกียรติด้วยนะครับที่อยู่ด้านหน้าเวทีและก็รวมถึงพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับเมื่อสักครู่ได้ นำเรียนกับท่านผู้จัดการนะครับว่า นโยบายของส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลเรื่องของ โอท็อปนะครับเรา มีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง ตามสถานการณ์นะครับเมื่อก่อนเนี่ย เราจะมีพี่น้องโอท็อปเนี่ย จากทั่วประเทศ ไปรวมตัวกันที่ เมืองทองธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นงานของโอท็อปซิตี้โอท็อปมิเดีย โอท็อปศิลปาชีพประเทศไทยนี่คือ3ครั้งที่เกิดขึ้นณส่วนกลางทุกปีที่ผ่านมานะครับในช่วงระยะหลังเนี่ย เหมือนกับเป็นการบ่งบอกว่าวันนี้ ผู้ประกอบการโอท็อปเองจะต้องช่วยเหลือตัวเองจะต้องแข็งแกร่งขึ้น นะครับจะต้อง สร้างเครือข่ายในการทำงานร่วมกันให้มากขึ้น โดยเฉพาะ การจัดตั้งเป็นเครือข่ายผู้ประกอบการโอท็อปนะครับวันนี้เรามีเครือข่ายผู้ประกอบการโอท็อปทั่วประเทศนะครับอย่างน้อยจังหวัดละ1เครือข่าย นะครับหลังจากนั้นเครือข่ายในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็รวมตัวกันเป็นเครือข่ายภาคใต้บ้าง เครือข่ายภาคอีสานบ้างเครือข่ายภาคกลางบ้างรวมไปถึงเครือข่ายโอท็อปประเทศไทย ที่ผมนำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนรวมถึงผู้มีเกียรติในวันนี้ก็อยากจะนำเรียนว่าวันนี้ ส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยที่ร่วมกันปลูกปั้นโอท็อปในช่วงต้นๆเนี่ยวันนี้นะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการโอท็อปจะต้องโตขึ้น นะครับจะต้องขวนขวายจะต้อง สร้างเครือข่ายในการช่วยเหลือผู้ประกอบการโอท็อปด้วยกันให้มากขึ้น นะครับวันนี้งานที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่เซ็นทรัลแห่งนี้นะครับเราไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการ แต่เป็นการรวมตัวกันของผู้ประกอบการโอท็อปที่มีความประสงค์ที่จะส่งเสริมช่องทางการตลาด นะครับ การนัดหมายการสร้างเครือข่ายกัน โดยให้ส่วนราชการหรือผู้ประกอบการที่คอยอุดหนุนอยู่ข้างหลังไม่ได้เป็นกระทรวงวัฒนธรรมอย่างที่ผมเรียน กระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นคนคอยหนุนเสริม นะครับ วันนี้เช่นเดียวกันที่เกิดขึ้นเนี่ยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงนะครับ ขอความอนุเคราะห์ไปยังเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับ เพื่อขอใช้พื้นที่ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้มีช่องทางการจำหน่าย นะครับ แล้วก็หลายๆ ห้าง เซ็นทรัลหลายๆสาขานะครับ ล่าสุดที่หาดใหญ่นะครับ เรานำเครือข่ายผู้ประกอบการโอท็อปรวมถึงชมรมการท่องเที่ยวโอท็อปของจังหวัดพัทลุงเนี่ยไปสร้างเครือข่ายกับพี่น้องที่เดินทางมาจากมาเลเซียสิงคโปร์หรือภาคใต้นะครับนำไปออกบูธ 2-6 ที่ผ่านมา โดยได้รับการอนุเคราะห์จากเซ็นทรัลที่หาดใหญ่เช่นเดียวกัน นะครับ นี่ก็เป็นการสร้างเครือข่ายเป็นการ อุดหนุนโอท็อปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดว่าได้คุยกับห้างนางฟ้ามีเดีย นางฟ้ามีเดียกรุ๊ปบอกว่าวันนี้ถ้าเรามีช่องทางแบบนี้ นะครับ ให้นางฟ้ามีเดียเนี่ยเป็นแกน เราในฐานะหน่วยงานภาครัฐจะคอยอุดหนุนจะหนุนเสริม แล้วก็ใช้เครือข่ายผู้การโอท็อปที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนัดหมายกันว่าช่วงนี้เราน่าจะเคลื่อนย้ายหรือสัญจรไปที่ไหนเซ็นทรัลไหนดีหรือว่าไปภาคไหนดีนะครับ แล้วก็แจ้งความจำนงมาโดยทางเราจะคอยหนุนเสริมและประสานขอความอนุเคราะห์ให้ ห้างเซ็นทรัลแต่ละสาขารวมไปถึงที่อื่นนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้มีหนังสือสั่งการบอกว่าวันนี้เราอยากจะกระจายโอท็อป3ครั้งที่อยู่ภาคส่วนกลางเนี่ยโอท็อปมิเดียโอท็อปซิตี้โอท็อปศิลปาชีพเนี่ย กระจายไปยังแต่ละภาคแต่ละภูมิภาคนะครับ โดยใช้ชื่องานว่าโอท็อปภูมิภาค นะครับ ซึ่งในภาคใต้เนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้นที่นครน่าจะมี1ครั้งที่สุราษฎร์ที่ภูเก็ต แล้วก็น่าจะเป็นที่สงขลา นะครับ เป็นการโยกให้กับผู้ประกอบการหรือลูกค้าที่เป็นลูกค้าเป็นแฟนพันธุ์แท้โอท็อปเนี่ยครับเวลาจะอุดหนุนโอท็อปไม่ต้องไปไกลถึงเมืองทองธานีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในลำดับถัดไป รวมไปถึงว่าอาจจะใช้พื้นที่ของเซ็นทรัลเอง หรือหน้าศาลากลางเองก็เป็นไปได้ในโอกาสต่อไป นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหนุนเสริมซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องโอท็อปที่มาจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับ มาใช้มาอุดหนุนโอท็อปกันนะครับสำหรับงานของดีพัทลุงสัญจรนะครับ วันนี้อาจจะมีสินค้าโอท็อปพัทลุงเนี่ยอาจจะไม่มาก หลายบูธมากนะแต่ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชหรือพี่น้องใกล้เคียงเนี่ยมาที่นี่แล้วนะครับปกติท่านอาจจะข้ามชะอวดไปป่าพยอมไปทะเลน้อยนะครับไปซื้อของโดยตรงที่พัทลุงนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่นครก็อาจจะไม่จำเป็นต้องจัดพัทลุงมามากนะแต่อยากจะจัดสินค้าที่มาจากที่อื่นมาจากภาคอื่นมาให้กับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเนี่ยได้หนุนเสริมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการรวมสินค้าของดีจังหวัดพัทลุงและก็สินค้าของดีจากจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศมาไว้ในงานของดีพัทลุงสัญจร นะครับปีนี้อย่างที่บอกว่าเป็นปี3ในครั้งที่7ก็คาดว่าถ้าได้รับการหนุนเสริมอุดหนุนจากอนุเคราะห์นะครับจากเซ็นทรัลแต่ละสาขาก็จะมีของดีพัทลุงสัญจรไปอีกหลายๆที่อาจจะนอกเหนือจากภาคใต้อาจจะเป็นภาคอื่นด้วยนะครับวันนี้ต้องขอความอนุเคราะห์ทางห้างเซ็นทรัลไว้เป็นการล่วงหน้าด้วยนะครับและก็คิดว่าในโอกาสต่อไปเราคงจะได้ทำงานลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการหนุนเสริมผู้ประกอบการโอท็อปให้มีช่องทางการตลาดมากยิ่งขึ้น นะครับพี่น้องครับเราเห็นสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้เราก็ ต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ในภาพรวมของโลกหรือของประเทศเนี่ยอาจจะไม่ดีมากนักนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสได้จัดกิจกรรมแบบนี้เราอาจจะต้องเดินทางไปซื้อของที่อื่น ต้องไปเดินทางไปไกลๆรวมถึงพี่น้องที่อยู่ที่อื่นเนี่ยถ้าจะมาซื้อหรือจะมาเอาสินค้าของเขา มาขายที่นครอาจจะไม่มีช่องทาง นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมลักษณะแบบนี้เป็นกิจกรรมหนุนเสริมซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผู้บริหารทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับผู้บริหารทางนำฟ้ามีเดียกรุ๊ปนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นและก็ขอบคุณไปยังผู้ประกอบการโอท็อปจากทั่วประเทศนะครับที่มาจัดกิจกรรมร่วมกันในนามของของดีพัทลุงสัญจรนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทั้งท่านผอ.กลุ่มงานท่านพนักงานอำเภอและก็ผู้ประกอบการโอท็อปทุกท่านด้วยและก็โดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนที่มาจากจังหวัดพัทลุงหรือพี่น้องสื่อมวลชนที่มาจากที่อื่นด้วยนะครับช่วยกันกระจายกิจกรรมดีๆแบบนี้ออกไปให้ทั่วประเทศนะครับอย่างน้อยๆอีกกี่วันที่เหลืออยู่ที่เซ็นทรัลที่ยังจัดกิจกรรมอยู่เนี่ยจะได้บอกต่อและก็มาหนุนเสริมมาอุดหนุนสินค้าซึ่งกันและกันรวมไปถึงว่าอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ต่อว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเราเกิดขึ้นโดยความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆกลุ่มด้วยกันที่มาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็คงจะได้เวลาสมควรนะครับขออนุญาตเปิด กิจกรรมนะครับส่งเสริมช่องทางการตลาดของดีพัทลุงสัญจร ครั้งที่7ปีที่3ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ